การผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ การสร้างสรรค์ผลงานวิจัยที่มีคุณค่า การขับเคลื่อนสุขภาพของชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มีทั้งหมด ห้า สาขาวิชา ได้แก่ สาธารณสุขศาสตร์ วิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ อาชีวอนามัยและความปลอดภัย อนามัยสิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยีชีวการแพทย์และสารสนเทศสุขภาพ โดยเปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี สี่ หลักสูตร ปริญญาโท สี่ หลักสูตร และปริญญาเอก หนึ่ง หลักสูตร รวมทั้งสิ้น เก้า หลักสูตร และมีหลักสูตรที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน เอ ยู เอ็น คิว เอ ในระดับอาเซียนแล้วจำนวน สี่ หลักสูตรด้วยกัน
สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เราให้ความสำคัญกับพันธกิจหลัก สาม ด้าน ได้แก่ ผลิตบัณฑิตที่มีสมรรถนะสากล และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างความเข้มแข็งด้านวิจัยและนวัตกรรมที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ นำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพไปขับเคลื่อน เพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านสุขภาพให้กับชุมชนในระดับท้องถิ่น เพื่อนำไปสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ของสำนักวิชาในการเป็นสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพชั้นนำระดับอาเซียน
สำนักวิชา มุ่งเน้นการทำวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ ตามความเชี่ยวชาญของแต่ละสาขาวิชา อาทิ ระบบสุขภาพชายแดน การศึกษาวิจัยในกลุ่มเปราะบาง การส่งเสริมสมรรถนะทางกาย การส่งเสริมสุขภาวะการทำงานอย่างปลอดภัย การศึกษาด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน การวิจัยในห้องปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังมีวารสารวิชาการ คือ Journal of Health Science and Alternative Medicine เพื่อรองรับการตีพิมพ์จากนักวิจัยทั้งไทยและต่างประเทศ นอกจากนี้ เรายังให้ความสำคัญกับการบริการวิชาการ ที่มุ่งเน้นการให้บริการตามความต้องการของผู้รับบริการและบริบทของพื้นที่ โดยใช้หลักการบูรณาการในการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักวิชา ซึ่งมีนักศึกษา คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และประชาชนในพื้นที่ร่วมกัน ตลอดระยะเวลากว่าสองทศวรรษที่ผ่านมา สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง และพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเป็นสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพชั้นนำในระดับอาเซียน ต่อไป